ถือเป็นมะม่วง
<laughs> ในก้านอ่ะ
นี่จะมาเจียข้อ ปกติจะเป็น TF 105 กับ ET 95 วันนี้จะเป็น TF 106 ข้อ ET 95 ค่ะ ลูกค้ามาจาก วันนี้ลูกค้ามาจากกำแพง
กำแพงเพชร
ใช่
อันนี้เจียเสร็จแล้วเนาะ
เจียเสร็จแล้ว
เหลืออะไร
เหลือบาบูทบาซีน อันนี้บาซีน นี้บาบูท
แล้วอันนี้ข้อ TF 150 มาจากที่ไหนครับ
มาจากจังหวัดลำพูน วันนี้เราจะมาเจียข้อกัน ขนาดเห็นไหมเนี่ย
ให้ดูขนาดนะครับ
ดูขนาด มองเห็นไหม
หนัก
หนัก
เดี๋ยวยกใหม่ยกใหม่ยกใหม่
ไม่ดูก้าน ก็ อันนี้แล้วก็น็อตประกบ อันนี้เช็คแล้ว เวลาใส่มันต้องเรียบนะ
เป็นไง
ก็ตั้งศูนย์ มาดู 4 ถึง 5 ขีดประมาณ
อันนี้เข็มไม่นิ่งเพราะว่าข้อมันสึกนะครับ
ใช่ มันมีชาร์ปละลาย
มันไม่เรียบ แต่ก็
ได้
ตั้งตรงข้ามกันให้ใกล้เคียงที่สุดกลมที่สุด
ประมาณ
บางคนบอก
4 ถึง 5 ขีด
มันไม่นิ่งแล้วครับเพราะว่าข้อมันสึกเนาะ เดี๋ยวเราเจีย
เดี๋ยวหมุนให้ดู 4 ด้าน ตีเป็น30ตกไปเยอะเหมือนกันเนี่ย
ตรงข้ามนะครับ
ไม่ตรงเท่าไหร่
โอเค
เหมือนมีร่อง มันจะมีประมาณ
ทำใหม่เลย เจียไปก็ต่ำ แล้วตอนเนี้ยอากาศออกก็มันจะไปโดน
ตอนนี้เป็นไซส์ 0.25 อยู่นะคะ ทำความสะอาดก่อนนะ เราเสร็จแล้ว จะหยอดน้ำมันเลย
เอาปล่อยดิ
หยอดน้ำมันแล้วหยอดน้ำมันก่อนลง แล้วก็จะ แน่น
เอ้ย
แต่ขยับได้นิดหน่อย เผื่อมันร้อน เรียบร้อยครับ
หมุนอีกที